สวัสดีครับ ผมนาย Sorayut จินตนาวรรณรหัส ศูนย์ เจ็ด ห้า สองชฟ สาม วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Manifold Gauge Set หัวข้อต่างๆ มีดังนี้ หนึ่ง อธิบายเกจวัดน้ำยาแอร์ ว่าชิ้นส่วนต่างๆของเกจคืออะไร ใช้ยังไง ทำจากอะไร วิธีอ่านเกจทั้งสองฝั่ง และวิธีต่อเกจเข้ากับ คอยล์ร้อน หนึ่ง เกจวัดน้ำยาแอร์หรือ Manifold Gauge วัสดุหลักที่ใช้ทำเกจวัดน้ำยาแอร์ หนึ่ง ตัวเกจทำจากอลูมิเนียม น้ำหนักเบาไม่เป็นสนิม หรือทำจากสแตนเลสแข็งแรง ทนแรงดันได้สูง ไม่กัดกร่อน พลาสติก เอ บี เอส หรือโพลีคาร์บอเนตสำหรับฝาครอบ กันกระแทกและป้องกันหน้าปัด สอง หน้าปัดแสดงผลทำจากอะคริลิกใส โพลีคาร์บอเนต ทนรอยขีดข่วนหรือ เห็นค่าชัดเจน สาม ชุดแมนิโฟลทำจากทองเหลือง ทนแรงดันสูง ไม่เป็นสนิมง่าย ง่ายต่อการเชื่อมต่อ อลูมิเนียมอลลอย น้ำหนักเบาแต่ยังแข็งแรง สี่ สายชาร์จน้ำยา ยางไนลอนเสริมใย ยืดหยุ่น ทนความร้อนและแรงดันได้สูง ห้า ข้อต่อและ หัวต่อวาล์วทำจากทองเหลืองหรือสแตนเลสป้องกันการรั่ว ทนแรงดัน และการใช้งานบ่อย งานบ่อย วิธีใช้เกจอย่างแรกต้องมีอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ที่ต้องมี หนึ่ง เกจวัดน้ำยาแอร์ สอง ถังน้ำยาแอร์ สาม แวคคัมปั๊ม สี่ แอร์หรือระบบทำความเย็น ที่ต้องเติม และตรวจน้ำยา ส่วนประกอบของเกจ เกจน้ำเงิน คือแรงดันต่ำ เกจแดงคือแรงดันสูง สายสีเหลืองสำหรับชาร์จน้ำยาดูดสูญญากาศ วาล์วหมุนเปิดปิดแรงดันไปเป็นวิธีใช้งานเกจ หนึ่ง เชื่อมต่อสายเกจสายน้ำเงินช่องแรงดันต่ำของแอร์ หรือฝั่ง low สายแดงช่องแรงดันสูงของแอร์ หรือสาย high สายเหลืองต่อเข้ากับถังน้ำยาแอร์หรือแวคคัมปั๊ม ถ้าต้องการดูดอากาศก่อน สอง ตรวจสอบแรงดัน เปิดระบบแอร์ แล้วอ่านค่าเกจน้ำเงิน low และ high เปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานของน้ำยาแอร์ชนิดนั้น ดูคู่มือแอร์หรือตารางแรงดัน สาม เติมน้ำยา เปิดวาล์วของถังน้ำยา เปิดวาล์วฝั่งน้ำเงิน หรือฝั่ง low ค่อยๆให้ไหลเข้า สังเกตค่าแรงดันและหยุดเมื่อถึงค่ามาตรฐาน ปิดวาล์วและถอดสายออกอย่างระวัง คำเตือน ห้ามเปิดฝั่ง high ขณะเติมน้ำยาเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้แรงดันสูงเกิน อย่าลืมไล่อากาศจากสายเหลืองก่อนเติมน้ำยา